หงส์แดงแรงฤทธิ์บุกพิชิตเหยี่ยวลิสบอน นอนมาเรือใบเปิดบ้านย่ำใหญ่ใส่ตราหมี สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนฟุตบอลช่องยิงแสกหน้า Official วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในการวิเคราะห์เจาะลึกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับการแข่งขัน ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปหรือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดินทางมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกกันแล้ววันนี้เป็นการพบกันระหว่างม้ามืดเหยี่ยวลิสบอน หนึ่งเดียวจากโปรตุเกสนะครับจะเปิดรังเอสตาดิโอดารุสรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกหนึ่งทีมเต็งจากเกาะอังกฤษ โดยจะเตะกันในค่ำคืนวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 ก็คือค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับ ในเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยหรือเรียกว่าเช้าวันพุธก็ได้นะครับ มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับทางช่อง beIN Sport 1 นะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันในค่ำคืนนี้กันครับเริ่มกันที่ความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้า เบนฟิก้านะครับผ่านเข้ามาในรอบนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดากับผลงานในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ผ่านมานะครับซึ่งสามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปด้วยสกอร์รวม 3-2 ส่วนผลงานในลีกตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 ในลีกโปรตุเกสสภาพความพร้อมเกมนี้กุนซืออย่างเนลสันเวริซิโมนะครับกุนซือใหญ่ของทีม จะหมดสิทธิ์ใช้งานโรดิโกปินโยกับลูคัสเวริซิโมที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนผู้เล่นรายอื่นๆพร้อมลงสนามเต็มที่เพราะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็พักตัวผู้เล่นเพื่อที่จะ ให้ทีมเนี่ย full team มากที่สุดในการพบกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับ นำมาโดยผู้รักษาประตูนะครับ โอดิเซียส วลาโซดิมอสนะครับผู้รักษาประตูกองหลังมีอเล็กกรีมันโดนะครับจานแฟตังเกนนิโคลัสโอตาเมนดี้อดีตนักเตะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็อดีตนักเตะแมนซิตี้นะครับสองคนนี้เคยเล่นอยู่เวทีพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มีเกเบโตจูเนียร์ กองกลางมีเอเวอร์ตันนะครับจูเลียนไวเกิล ซูอาริโยนะครับซูอาริโยเมลิต้าและก็ราฟาซินวา ส่วนแนวรุกนะครับกอนซาโลรามอส ร่วมกับโรมันยาเรมชุกนะครับนำทัพในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถือว่า full team นะครับสำหรับเหยี่ยวลิสบอนในค่ำคืนนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเนลสันเวริซิโมนะครับกุนซือใหญ่ของทีมก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดในรายการนี้นะครับเพราะว่าในลีกก็ค่อนข้างที่จะ ห่างแล้วนะครับในการลุ้นแชมป์ จากนั้นนะครับเราไปดูฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้าง ผลงานในรอบ 16 ทีมที่ผ่านมานะครับเอาชนะ ทีมแกร่งจากกันโชซิลิอาอินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์รวม2-1 บุกไปเยือนในชนะ 2-0 นะครับแล้วก็เปิดรังแอนฟิลด์แพ้ไป1-0 แต่ก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ ผลงานในลีกนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลปีนี้นี่มีลุ้นถึง 4 ถ้วย ยังมีลุ้นทุกรายการนะครับแล้วก็ได้ไปแล้ว 1 ถ้วยนั่นก็คือคาราบาวครับส่วนถ้วยอื่นๆเนี่ย ถึงแม้จะหนักแต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับแล้วก็วันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย รั้งรองจ่าฝูงนะครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้แต้มเดียวนะครับแล้วก็จะมีคิวไปเยือนแมนซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยทำให้เกมนี้เนี่ยมีผลกับลิเวอร์พูลมากมายนะครับ สภาพความพร้อมในเกมนี้กุนซือใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปต้องรอเช็คความฟิตของเคอร์ติสโจนและก็นาบีเกตาแต่ทั้งสองคนก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรในการลงสนามส่วนผู้เล่นรายอื่นๆนะครับก็พร้อมลงสนามแบบ full team นะครับตั้งแต่คล็อปมาอยู่เนี่ยนี่คือช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีนักเตะทดแทนตำแหน่งกันทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีความฟิตและก็สมบูรณ์ในทุกๆตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับ นำโดยอลิซงเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูนะครับกองหลังนะครับก็ <coughs> ได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลับมาแล้วทำให้ผู้เซนเตอร์แบ็กนะครับก็จะเป็นเวอร์กิลฟันไดนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโจเอลมาติปนะครับที่จะได้ลงเล่นถึงแม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่คาดว่าน่าจะผ่านความฟิตนะครับลงมาเล่นคู่กับฟันไดนะครับแบ็กซ้ายแน่นอนครับแอนดรูว์โรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาเป็นหน้าที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ส่วนกองกลางก็น่าจะใช้ชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับนำโดยกัปตันทีมนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็มีฟาบินโญเป็นตัวคอยเก็บกวาดร่วมกับเดียโก้อาคันทาร่า ส่วนแนวรุกนี่คล็อปน่าจะปวดหัวพอสมควรนะครับเพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ ดูเหนื่อยๆไปนะครับในช่วงนี้อาจจะล้าจากเกมทีมชาตินะครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่ก็เหมือนกันแต่ว่า ในส่วนของดิโอโก้โจต้านะครับฟอร์มกำลังดีคาดว่า น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับคิดว่าวันนี้คล็อปน่าจะพักนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งที่รู้จักบอลโปรตุเกสอย่างดีนั่นคือหลุยส์ดีอาซนะครับก็มีโอกาสที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้น3ตัวรุกผมคิดว่าน่าจะเป็นซาดิโอมาเน่นะครับดิโอโก้โจต้าและก็ อีกคนน่าจะเป็นหลุยส์ ดีอาร์สนะครับโดยซาร่านั่งอยู่รอโอกาสข้างสนามนะครับเพราะว่ายังมีเกมใหญ่สุดสัปดาห์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเกมเพราะนั้นคล็อปน่าจะมีการ rotation ผู้เล่นพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็เรียกได้ว่า full team นะครับ ในค่ำคืนนี้ เพราะฉะนั้น11 ผู้เล่นที่จะลงสนามนะครับก็ผมได้นำเรียนความพร้อมไปแล้วนะครับคาดการณ์ที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้เบนฟิก้าก็ full team นะครับลิเวอร์พูลเองก็ full team เช่นเดียวกันเพราะนั้นคืนนี้มันอย่างแน่นอน ครับช่วงวิเคราะห์เจาะลึก เรามาดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเบนฟิก้าเจ้าถิ่นนะครับเป็นทีมเดียวจากโปรตุเกสที่ทะลุเข้ามาถึงรอบนี้ได้ส่วนผลงานในลีกนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้กับบราก้า2-3 นั่นเป็นเพราะ กุนซือเนลสันซิมิโดนะครับต้องการที่จะ ทำให้ทีมนะครับมีความพร้อมในเกมนี้มากที่สุดนะครับทำให้รั้งอันดับที่3ของตารางและก็มีแต้มห่างจากจ่าฝูงถึง15แต้มนะครับเพราะนั้นถือว่าในลีกเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับ ส่วนการมาเจอกับหงแดงในรอบนี้ถือว่าเป็นงานหนักของทีมเจ้าบ้านอย่างมากด้วยผลงานของหงแดงที่กำลังมีแนวรุกที่ร้อนแรงนะครับนัดล่าสุดบุกไปสอยวัตฟอร์ดมา2-0 แต้มตามหลังจากฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับและก็ยังมีคิวบุกไปเยือนทีมจ่าฝูงในสุดสัปดาห์นี้อีกด้วย เกมนี้นะครับดิโอโก้โชต้านะครับที่ยิงไปในนัดล่าสุดนะครับและก็ซาดิโอมาเน่โมเมดซาลาห์หลุยส์ ดิอาซพวกนี้พร้อมนะครับในการที่จะทำศึกในค่ำคืนนี้ทุกคนอยู่ที่ว่าคล็อปจะเลือกใครลงมาป่วนแนวรับของเจ้าบ้าน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมรับของเจ้าบ้านก็น่าจะเป็น งานหนักแล้วก็งานหินในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะมีได้เปรียบเดียวก็คือ เป็นเจ้าบ้านนะครับอาจจะมีเสียงเชียร์แล้วก็สภาพ เขาเรียกว่า เจ้าถิ่นนะครับอาจจะกดดันบ้างสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแต่ เกมนี้ฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะมาเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่เจ้าบ้านตามสไตล์อย่างแน่นอนนะครับแต่คาดว่าคล็อปเองนะครับก็คงจะย้ำนะครับว่า ไม่ต้องผลีผลามนะครับคงไม่ต้องแบบโหมกระหน่ำบุกใส่ตั้งแต่เปิดฉากมานะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามคล็อปเนี่ยยังมีอีกเกมหนึ่งนะครับในรอบนี้ที่จะเตะในบ้านทำให้ค่ำคืนนี้นะครับ คล็อปเองก็คงจะเน้นให้เล่นตามเกมนะครับแล้วก็หาโอกาสเข้าทำแบบเน้นไม่เสียประตูเป็นหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังแนวรุกของทีมเจ้าบ้านเช่นกันโดยเฉพาะกอนซาโล รามอสและโรมัน ยาเรมชุกนะครับห้ามประมาทเด็ดขาดถือว่าเป็นตัวทีเด็ดและก็ความหวังของทางฝั่งเจ้าบ้าน นะครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าผลงานเจอกันใน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเบนฟิก้านะครับที่มีสถิติดีกว่าหงแดงลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนนะครับโดยเบนฟิก้าเอาชนะไปได้4นัด ฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชมครับ4นัดลิเวอร์พูลเอาชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับไม่เคยเสมอกันเลยนะครับ ซึ่งผลงาน5นัดหลังสุด อาจจะ เบนฟิก้าเจ้าบ้านขี่อยู่แต่ผมว่าในนัดนี้น่าจะแตกต่างออกไปอย่างแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลช่วงนี้กำลังร้อนแรงเกินห้ามใจยากที่แนวรับของเบนฟิก้าจะต้านทานได้ฟันธงลงสกอร์เบนฟิก้า0ลิเวอร์พูล2ฟันธง ครับในค่ำคืนนี้นะครับยังมีลงเตะกันอีกหนึ่งคู่นะครับเตะในคืนวันเดียวกันทีมเต็งหนึ่งและรองแชมป์จากปีที่แล้วเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมแกร่งนะครับจากลาลิก้าสเปนตราหมีแอตเลติโกมาดริดที่ในรอบที่แล้วเขี่ยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแต่เกมนี้ทีมตราหมีน่าจะลำบากพอสมควรกับการรับมือเกมรุกบุกกระซวกไส้ของทีมเจ้าบ้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมรบเต็มสูบอีกทั้งกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับหมายมั่นปั้นมือกับถ้วยใบนี้ต้องบอกว่าอย่างแรงนะครับหลังจากพลาดแชมป์ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าต้องการแชมป์หนแรกให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากยังอยากตายตาหลับนะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเพราะว่าในปีที่แล้วเขาชิงก็ผิดหวังมานะครับวันนี้แมนซิตี้จัดใหญ่ใส่เต็มอย่างแน่นอน กับแอตเลติโกมาดริดนะครับหากไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเองนัดนี้ผมมองว่าน่าจะเปิดบ้านทุบตราหมีได้ไม่ยากเย็นเข็นใจเท่าไหร่นักฟันธงลงสกอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้3แอตเลติโกมาดริด1นะครับ เรียกว่ายำใหญ่ใส่ตราหมีแน่นอนครับสำหรับเรือใบสีฟ้าในค่ำคืนนี้ เรามาติดตามกันดูนะครับว่าทั้งสองทีมจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆสองทีมนี้มีโอกาสเจอกันครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่ต้องเป็นรอบชิงชนะเลิศเท่านั้นเพราะเส้นทางถูกกำหนดไว้แล้วติดตามความมันความสะใจของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2021-2022 ได้ที่นี่ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกลับมาแล้วครับสวัสดีครับ